Jurassic Park. มันจะเข้าไว้ว่าเสียงจะเข้าในณะ oh. น,นี้เรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ผิดปกติยิ่งนะักที่มีรถเทสเลอร์กำลังติดบล็กอยู่ ้รถไไม่ไดเจ้าของก็ไม่สามารถลงจากรถได้เดี๋ยว,ยวผมช่วยออกไม่ได้จริงๆเลยเข้ายยอย่าได้ละเอางี้เลยเหรอโอ,อ,อ,อ้น่ากาลัวเอาล้วครับศึกรถชนกันนะผมศึกรถเสยตูดกันนะ<ๆ>ลองขับรถเร็วๆรถเหวี่ยงมันจะออกไหมเนี่ยไ,ไม่ออกหรอกเอ้ยออกได้แล้วคุณเต้าออกได้แล้วเอาออกรถรถรถแต่รถเนี่ยได้แล้ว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 โอ้โหรถกระตุก อย่างน้อยเราสามารถกู้ชีวิตของชายคนนี้เอาเขาได้แล้วเออเออเอใจเย็นเดินหนุ่อย่างน้อยชายคนนี้ก็ได้รอดชีวิตมาแล้วสบักขึ้นรถอีกรอบหนึ่งก็ออกไม่ได้อีกรอบนึงนั่นโ <laughs> อ้ยโอเคเบลิกุดเดี๋ยวเบลิกุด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 ในสุดเราก็สามารถช่วยชีวิตเขาได้ออกมาถึงแม้ว่าเราจะแค่ยืนมองเฉยๆก็ตาม